โอ้ Skibidi เต็มเลย
Skibidi, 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 skibidi,
มันมีตัวสีน้ำตาลด้วย
skibidi, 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 huh?
โอ้ เขาบุกเข้ามาแล้ว
อะไร ว้า skibidi, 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 skibidi.
เฮ้ยไม่นะเพื่อน
เอ้ย yeah.
ว้า
ว้าวว้า
ตายซะ โอ้หวัดดีเจ้าตัวน้อย
โอ้ ขอบคุณนะ
ไปเร็วไปเร็วผมเรียกประชุม
ดมดมดม yes yes เออเราถ้าเกิดว่าพวกนายเจอเรา Titan Speaker เอออะไรหรือ
มีคนแอบดูเราอยู่ครับกี้พวกแกพูดฉันหรือเปล่า
เฮ้ย
นี่แน่ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยมาดินะอ่ะ
เฮ้ยนี่ตบเลยสวัสดี cameraman
วูวูวูโอบีซีวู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  อ๋ออะไรอ่ะ
เดี๋ยวฉันจัดการเอง ว่า
เฮ้ยสวยแล้วพวกเราทำไงดี
Yes.
โอ้ย อ้า อ้า สวยแน่นอน
เราเรา
เอ้ยต้องหนีหนีหนีไปอยู่แล้วแหละ เออที่นี่ที่ไหนเนี่ย
Skibidi, skibidi,
ฮะ
skibidi, skibidi.
โอ้ไม่นะพี่บิ๊ก
ฉันมาแล้ว
เฮ้ยตัวอะไรอะ
ดม yes แกถูกควบคุม
Skibidi Toilet ฮะ อะไรอะ ฮัลโหลพี่บิ๊กฮัลโหล
อีตีโด
เฮ้ยจะทำอะไรอะ
เยส
อะ อย่า
โอ้ยได้ ลงไปซะ
อย่าหมักเลยพี่
อีโดโยเยสโอ้ย
เฮ้ยตาย ฮ่า ย่า
โอ้ยไม่นะเพื่อน
สวยแล้ว
ยิงยิงยิงว้า
เฮ้ย อะไรอะตัวทหาร
เฮ้ยฉันมาแล
โอ้ไททันสปีกเกอร์แมนมาแล้ว
้วนี่แน่ เจ้า Skibidi ลายทหารโอ้ย
ตู้ โอ้อะไรอะไททันสปีกเกอร์แมนมีอะไรข้างหลังเขาด้วย
เฮ้ย นี่แน่ ย่ากระโคกเลย
เอ๊ มันตายแล้วเยี่ยมมากเลยครับ
เฮ้ย เฮ้ย
เออ
อะไรอยู่
อะไรอะ
ว้ายเออ
เอ้ย ไม่นะไททันสปีกเกอร์แมนถูกควบคุมมือเหรอ
ฮือฮือ
ให้นะพี่ไททันสปีกเกอร์แมน
แกต้องตายให้หมด ย่า
เออ
แกด้วย
เย้ เฮ้ย พวกเราจะรอดไหมเนี่ย ไททันตัวหนึ่งก็โดนควบคุมตัวหนึ่งก็ต้องสงสัย
เฮ้เฮ้ฉันไม่ให้พวกแกผ่านที่นี่ไปหรอก
เฮ้ ย
สกูสกูจอฮ
อย่างโหดเลย
พวกแกตายให้หมด กูนี่กูนี่ไททันเป็นของฉันแล้ว
เออ
อืมอืม
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้
เฮ้ยอย่าเข้ามาแล้วเว้ย
หวัดดี
เฮ้
อู้เย่
ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยฉันเป็นตัวรอดเนี่ยเนี่ย เฮ้ย มาแล้ว
โอ้ยแกทำฉันทำไม โอ้ย ฮะ โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นายถูกควบคุมพวกเราก็เลยช่วย
โอ้ ขอบคุณมากเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกนะพี่ ไหนลองใช้ดูสิ เฮ้ย นี่
โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ว้าว
ยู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 
โอ้อะไรอ่ะ
โอ้
อืมอืมอืมโอ้อะไร ไม่มีทาง
เฮ้ยนี่นายพาที่เหลือด้วยบาย เออ มันดูบุกถึงฐานทัพเลยเออเนี่ย เฮ้ย แต่เราอย่างน้อยเราก็รอดนะเพื่อน พวกนายนี่กินเฟรนช์ฟรายกันทางไหนเนี่ย โอ้โอ้ปืนพลาสมาแก้ปรสิตนี่นะ ยิงเลยยิงเลยโอ้
โอ้ย เออเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ยเจ้า Skibidi นี่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อืม เฮ้ยเป็นไงล่ะ
เยี่ยมมากเลยพี่
เฮ้ย พลาสมาแทง
เฮ้ยยิงเลยพี่ยิงเล้ยยิงเลยพี่
โอ ยแย่สิ นี่ไง
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเก๋
อ้า
อ่า
โอ้
เยี่ยม
เฮ้ยเฮ้ยนี่แน่นี่แน่เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพลาสมาแทงมาแล้ว
อืม
ยิงเลยพี่
เฮ้ย
ได้เลยนี่จะทำอะไรเฮ้ยเจ้าจะสปิกเกอร์แมนเป็นของฉันเนี่ย
แกจะทำอะไร
โอ้ยให้ข้ามาซะ
ครับเจ้านาย